Sponser By GT Game Store
<laughs> น่ารักอ่ะ โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกาผมว่าผม newzkung กับเกม Slime Rancher นะครับผมเกมนี้ก็ถ้าแปลตามชื่อเกมก็คือ เป็นเหมือนการทำฟาร์มเลี้ยง slime เองนะครับผม ก็ slime ก็คือตัวละครที่พบเห็นได้ในเกม RPG นะครับผมเป็นตัวละครวุ้นๆนะสีต่างๆนานาที่เห็นที่background นะครับผมสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงอะไรอย่างนี้สีน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับผมแบบว่าดูแบบน่าจะจับกินเคี้ยวหนับได้เลยนะครับผมโอเคมีระเบิดตูมตามด้วยนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมทำฟาร์ม slime นะตามชื่อก็ยึดหลักสันตินะครับผมจากเกม Undertale นะก็เลยจะไม่ฆ่าครับผมรอบนี้เป็นการเลี้ยงเหล่าตัวน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็ต้องขอบคุณ GT Gametoy นะครับผมที่สนับสนุนเกมนี้มาให้นะครับให้ทุกท่านได้รับชมเกมน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับผมอยากซื้อเกมราคาถูกส่งไวก็ GT Gametoy นะครับส่วนตัวเกมจะเป็นเวอร์ชัน Early Access นะครับผมเป็น beta อยู่นะแต่ก็เท่าที่ดูคร่าวๆตัวเกมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์พอสมควรนะผมคือเล่นได้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีพวก slime อย่างที่เห็นนะก็สีแดงสีชมพูสีเขียวรูปแมวอะไรต่างๆนานามากมายที่เราต้องไปรับชมรับเจอกันนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่านะเกมนี้จะเป็นยังไงกันแน่นะครับผมไปโอเคเราก็ต้อง new game กันใช่ไหมโอ้โห ดูมันระเบิดกันมันแชร์โอเคเราตั้งชื่อว่า raccoon นะครับผมเติมสักนิดนึงนะครับผมไปเราจะไปเพาะเลี้ยง slime กันดีกว่านะครับผม โอเคครับผมนี่ก็เป็นหน้าตาของเกมคร่าวๆครับผมสีสันสดใสน่ารักน่ารักครับผมโอเค Let's get it move ไปเคลื่อนที่กันดีกว่ากด W A S D ในการเคลื่อนที่ครับผมเกมนี้ก็เป็นเกม มุมมองสไตล์ first person shooting นะครับผมคือคล้ายๆเกมแนวยิงปืนต่อสู้อะไรอย่างนี้นะ Space bar การกระโดด แล้วก็กด shift ค้างเป็นการวิ่ง ก็คือเหมือนเอาแบบของเกมยิงปืนมาเลยนะครับผมโอเค นี่เป็นหน้าตาของ slime ที่เราต้องเลี้ยงครับผมน่ารักเต็มจอเลยจ้ะ โอเค how to vac like a rancher เรามาทำการดูดเป็น คือ vac ก็คือ vacuum ครับผมเหมือนกันดูดเครื่องดูดฝุ่นอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ rancher คือเป็นเหมือนฟาร์มทำฟาร์มอะไรอย่างนี้ ก็คือเราต้องทำการดูดการคลิกขวาดูดเรา slime พวกนี้ขึ้นมาครับผมดูดเข้าไปจะเป็นเก็บ slime ก็จะมีขึ้นชื่อ slime ขึ้นมาเป็น Slimepedia ครับผม pink slime slime สีชมพูแดคอรัลฮิลโอ้โหฟุ้งฟริ้งน่ารักสีสันสดใสอะไรอย่างนี้นะผม เมื่อคุณดูด slime เรียบร้อยแล้วก็มีอะไร shoot slime to a corner อ๋อคือกดคลิกซ้ายเป็นการยิง slime นะครับผมก็คือคลิกขวาก็เป็นการดูด ส่วนคลิกซ้ายเป็นการยิงแล้วก็ต้องยิงเข้าไปในเนี้ยในเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับ <laughs> ที่ กักกันไม่ให้ slime ออกไปข้างนอกได้นะผมก็คือเรายิงทะลุไป slime เมื่อสัมผัสกับพื้นแล้วก็จะอยู่ในนี้ออกไปไม่ได้นะครับผมเราจะเป็นการควบคุมประชากร slime ให้อยู่ในพื้นที่เราต้องการครับผมโอเคนี่เป็นระบบคร่าวๆของเกมนี้นะครับอ่ะแล้วก็ต้องออกตามหา slime ตามพื้นที่ต่างๆนานาเช่นที่ตรงนี้สวัสดี น่ารักอ่ะดูดเข้าไป โอเค ข้างล่างก็จะมีเมนูสีตรงกลางครับผม ข้างล่างที่มันมีเลข1ถึง4อ่ะ มันจะเป็นสิ่งที่เรา ดูดมาได้ครับผม4อย่างครับผม โอเค you acquire slime plot คุณได้ slime plot แล้ว slime plot จะทำให้ได้คะแนนนะครับผมHead on over the plot market โอเค ก็คือเรา เก็บเอที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร อันที่2อ่ะที่เนี่ย pink plot นะครับผมไอ้เลข2แล้วเป็นเหมือนกับ สิ่งที่ slime ผลิตขึ้นมา <laughs> จะเรียกก็เป็นก้อนนั้นก็ได้นะ แต่ว่าเราทำหน้าคือเราสามารถที่จะเอาท่อนนี้ไปขายได้นะผม แล้วก็เก็บตังค์มาที่ pink เอานี่ไงตรงนี้ไงก็คือโซนนี้ plot slime คือไอ้ plot market เป็นที่สำหรับขายพวก plot นะครับผมอย่างเช่นอันที่เราได้มาอันบนซ้ายนะครับผมก็คือเป็นผลึกสีชมพูอันละ7เหรียญนะครับผมสมมติว่าเราจะขายก็คือต้องกดไปที่ตรงจุดนี้แล้วกดคลิกซ้ายมันก็จะได้7เหรียญด้านซ้ายขึ้นมาตังเพิ่มอีก7เหรียญนะครับผมตรงด้านซ้ายจะมีแถบเงินกับแถบหัวใจและแถบสายฟ้านะครับรู้สึกเป็นแถบเลือดกับพลังงานตอนวิ่งนะเนี่ยตอนวิ่งปั๊บแถบสายฟ้าจะลดลงนะครับผมพอผ่านไปพักนึง เราหยุดพักมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมใช่ปะโอเคได้ เราจะมาดูกันที่ว่าที่นี่มีอะไรบ้างครับผมแล้วก็ออกหาของต่างๆนานาที่ดูดได้นะครับผม อย่างเช่นแครอทนะครับผมเนี่ยพอเราเอาหน้ายื่นไปที่ของที่ดูดได้มันจะมีขึ้นขวาบนนะครับผมว่าเป็นแครอท fruit type veggie เป็นเหมือนแครอทที่เป็นผักนะครับผมมาดูดกดคลิกขวาดูดมาได้ โอเค next to a wax โอเคก็ต้องเป็นของที่เอาให้ slime กินได้นะครับผมอ่ะลองสิ อ่ะพวกได้กินนะกินนะกินนะโอเคเราต้องไปที่ อันที่ถูกต้องนะครับผมก็คือใช้ looking mouse หรือว่ากดเลข1 2 3 4 เป็นการเลือก ของที่เราจะใช้งานดูดหรือปล่อยนะครับผมโอเคปล่อยอ่ะกินสักกินงำงำงำน่ารักอ่ะแล้วมันจะปล่อยพวกก้อนก้อนนี้มาผมแล้วก็สามารถที่จะเอาไปปั๊มตังค์ได้นะครับผมอ่ะซึ่งบางทีเราก็อาจจะพลาดดูดพวกนี้ไป <laughs> ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบบางทีจะรำคาญบ้างนิดนึงครับผม <laughs> กรณีที่เรากดดูดผิดพลาดอะไรเงี้ย ก็คือตอนนี้มันเหมือนกับเป็นการให้อาหารนะทำฟาร์มเพาะเลี้ยง slime แล้วก็ให้อาหารอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็ให้อาหารไปแล้วก็จะได้เป็นพวกก้อนนี้มา แล้วก็ปั๊มตังค์เสร็จแล้วก็เอาไปซื้อของต่างๆนานานะครับผม เดี๋ยวจะดูกันว่ามีอะไรที่สามารถที่จะซื้อทำฟาร์มกันได้นะครับผมนี่คืออะไรเอ่ย คือบางอันก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับผมมันยังเป็นแค่เวอร์ชัน beta นะครับ โซนนี้ก็จะมีโซนอื่นที่เป็นโซน ที่ทำฟาร์มได้นะครับผมแต่อันนี้ไม่เปิดนะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นอะไรเนี่ย what the ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่กดนะกด E เพื่อ activate โอเค คือเราต้องใช้เงินในการปลดล็อกด่านพื้นที่ใหม่อย่างนี้นะผม ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีตังค์ <laughs> มีอยู่แค่278เท่านั้นเองนะครับผมต้องหาทางอื่นก่อนนะ อันนี้อะไรเอ่ย Ranger Range Exchange Offline เป็นระบบการแลกเปลี่ยนของนะครับผม แต่ตอนนี้ยังออฟไลน์ใช้การไม่ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองกด activate สิ ยังออฟไลน์อยู่โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังนะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรพิเศษนะครับผม เดี๋ยวลองเดินหาดูว่ามีอะไร อื่นหรือเปล่า โอเคอันนี้เข้าได้หรือเปล่ารู้สึกเป็นทางปิดอีกแล้วนะครับผม <laughs> ปิดหมดเลย อันนี้ก็1,500กอตโต้โอเค เราต้องสะสมตังค์ไปก่อน ตอนนี้คือตอนนี้เราหลงอยู่ <laughs> แล้วก็ชื่นชมความน่ารักของเรา slime ไปก่อนนะครับผม ตอนนี้มีอะไร อะไรอ่ะ มีไก่ด้วย Hen hen healthy chicken bread twice as tasty เป็นไก่ ว่าคุณ เอ๊ะมันได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบ นี่ เออน่ารักอ่ะ ดูดแป๊บชิกกาโต้ <laughs> Little Soft ตัวเล็กๆน่ารัก เหมือนมัชมาโล่เลยอ่ะ เอาไปให้ slime กินได้ปะ slime หิวเปล่า หิวเปล่าโอ้ไปเดี๋ยวเอ้าเดี๋ยวได้ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ หายไปเลยอ่ะ <laughs> อ๋ออยู่นี่ปะ โอเคโอเคเดี๋ยวนะบางทีเราก็ ปล่อยแรงไป ไม่แน่ใจรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เราต้องให้มันเพาะพันธุ์เป็น ไก่ก่อนแล้วก็จะออกเป็นไข่ให้ใช่ปะน่าจะใช่นะ เดี๋ยวลองก่อนนะครับ มันจะมีวิธีปล่อยเบาๆก็ได้ มันปล่อยโอเค ปล่อยให้อยู่ในอ๋อนี่ไงพี่ตัวนี้อยู่นี่ ลองปล่อยให้ไปอยู่ใน นี้ก่อนนะ โอเค ทุกตัวที่ปล่อยออกมา มันจะอยู่ในโซนนี้ออกไปไหนไม่ได้นะผมคือเป็นการคุมพื้นที่เลยนะ อุ้ย เดี๋ยว กินไก่ไปแล้ว โอ้โห ตัวกินไก่ในวอสลาม คือเราคือรู้สึกว่าต้องรอให้มันโตเต็มที่ก่อนถึงจะกลายเป็นไก่ใช่ไหมแล้วพอเป็นโตเต็มที่ปั๊บมันก็จะกิน โอเค เป็นเหมือนอาหารสำเร็จรูปครับผมพอถึงเวลาก็จะ ได้กินเอง <laughs> ดีมาก โอเค โหดร้าย <laughs> slime โหดร้าย โอเค ตรงนี้มีอะไรเปล่าท้องทะเล ลงได้ปะลงเดี๋ยวลงได้ปะ เจ้าเดนิโม โอ้โหลงได้ด้วย เอาตาย <laughs> คุณ หืม <laughs> ข้ามไปอีกวันหนึ่งเลย โอ้ my god <laughs> ก็ไม่บอกว่าจมน้ำไม่ได้ กดรับกลับมา คุณสลบไป อย่างน้อย 12 ชั่วโมงนะเนี่ย คุณต้องฟื้นขึ้นมาใหม่ คุณต้องระวังตัวด้วยในรอบต่อไป โอเค อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าไก่หายไปหมดแล้ว ลูกเจี๊ยบหายหมดแล้ว เพราะว่ามันเติบโตกันเป็นไก่แล้วโดนแดกหมดแล้ว โหดร้ายมาก โหดร้ายที่สุด โอเค เดี๋ยวจะหาอย่างอื่นเล่นนะครับผมตรงนี้อะไรเนี่ย โบอะไรเนี่ย กด E สิ backpack อัปเกรดด้วยนะครับผม โอเค คือเราจะมีของอัปเกรดได้อย่างเช่น jetpack โอ้ jetpack ทำให้คุณบินได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะ Head in the cloud บินไปสู่ก้อนเมฆได้ ราคา250นะครับผม มี Dash Boost ทำให้วิ่งเร็วขึ้นบ้างอะไรเงี้ย High Advance น่าจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับผม Purse Wave อันนี้ Push away อันนี้เป็นการเป่า ศัตรูได้แรงขึ้นอย่างงี้ปะมีศัตรูด้วยเหรอ เฮ้ อันนี้เป็นการเป่า slime ได้แรงขึ้นนะ มีการเป่า slime ด้วยนะครับผม แล้วก็ Hard Module ก็คือเป็นแบบเพิ่มเลือดอะไรอย่างงี้เป็น 150 นะครับผมPower Core อันนี้ก็ทำให้จะวิ่งได้นานขึ้นนะครับผม แล้วก็ Tank Booster อะไรเนี่ย Hold 30 unit ก็คือเหมือนกับว่า เอ๊ะข้างล่างเนี้ยผมตรง สี่ช่องล่างเราเก็บได้มีจำกัดช่องเก็บนะครับผมถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นการอัปเกรดช่องเก็บนะครับผม โอเคนี่โอเคทางนี้เราต้องไปทางนี้นะผมเป็นการออกตามหา slime ต่อไปนะครับผมคือตอนนี้เรามี slime น้อยมากที่อยู่ที่ฟาร์มนะครับผมเราต้องตามหา slime ให้มากกว่านี้แล้วก็มาเพาะเลี้ยงกันนะครับไป The Dry Reef โอเคโซนใหม่ครับผม Coral Crust Ocean Floor โอเคตรงนี้ก็จะมีเหล่า slime มากมายที่ เด้งเด้งกันไปกันมาครับผมแล้วก็เก็บวัตถุดิบในการปั๊มข้อมูลปั๊ม อัปเกรดของแล้วก็พวกก้อนที่ slime ทำมากันนะครับผมโอเคพวก slime พวกนี้เนี่ยเราจะมาเพาะเลี้ยงพวกเธออุ้ย เดี๋ยว บางอันก็จะเป็นแบบต้อง ทำไงเดียเรามีวิธีที่จะเป่าปะเดี๋ยวนะถ้าเกิดเราสมมตินะครับเราไม่มีช่องนี้เราทำจะเป่าได้ปะโอเคเป่าไม่ได้นะครับผม <laughs> คือไอ้ก้อนนั้นมันดูดมาทำไมวะเดี๋ยวใจเย็นจ้ะ แล้วปล่อยเธอไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอเคมีกล่องไม้ไว้ทำให้รำคาญด้วยนะครับผม โอเคเราจะทำการดูดพวกนายมานะครับผมเป็นการเอามาเก็บตังค์เก็บตัวละครไปทำฟาร์มกันนะครับผมน่ารักอ่ะ แล้วจะมีชอบมีเสียงวุบวี่ยี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยด้วย ฟุ้งฟริ้งน่ารักมากโอเค ก็ประมาณนี้ครับผมพอเราเก็บได้ประมาณนึงแล้วเดี๋ยวจะไปทำฟาร์มกันต่อนะครับผมอุ้ย อีกกล่องนี้ก็นะ อู้ ตรงนี้มีอะไรปะเนี่ยลงไปได้ปะลงมาจะขึ้นได้ใช่ไหม เราไปดูซิแถวนี้มีอะไรหรือเปล่าโอ้อะไรเนี่ย โอ้เห็ดปะเนี่ย ดูดเห็ดได้ปะเนี่ย เหมือนจะดูดได้แต่ดูดไม่ได้ โอเคตอนนี้ก็ถ้าเกิดเราลงไปก็คงจะตายอีกเลยครับผมดูดิมีแมปกว้างไกลที่เราต้องไปสำรวจกันนะครับผม โอเคแถวนี้ไม่น่ามีอะไรปะตรงนี้อะไรปะเนี่ยลองเดินเดินดูก่อนนะครับผมเผื่อจะเจออะไรพิเศษหรือเปล่า เพราะที่ดูก็ยังไม่มีอะไรแถวนี้นะโอเคลงมาบนทางเดิมเพราะฉะนั้นเราจะ เอาสิ่งที่เราได้มาเนี่ยเดี๋ยวไปกลับเข้าฟาร์มก่อนนะครับผม อ่ะดูให้หมดก่อนอึ๊บโอเค ก็จะมีที่เราได้มามีอันแรกคือก้อนขี้ <laughs> ของ slime เรียกซะน่ารักเชียร์แล้วก็แครอทอาหาร slime สีชมพูอีก12ตัวแล้วก็ pogo fruit เหรอผลไม้อันนี้น่าจะเป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งปะ เดี๋ยวนะไม่มีใช่ไหมพวกนี้โอเคงั้นเราขายก่อนนะครับผม ตังก็จะพุ่ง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 เยี่ยมก็คือถ้าเกิดว่าเป็นสีอื่นๆก็คือน่าจะเป็นของ slime ตัวอื่นนะครับผมเช่นที่เราได้ pink slime มาก็คือเป็นสีชมพูก็คือจะได้คู่กับไอ้ก้อนนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็น slime สีอื่นนั้นสีฟ้าสีแดงก็จะได้ก้อนดำนี้นะคะก็แพงขึ้นนะครับผม สีทองก็คงจะ233ต้องหาสีทองกันแหละ โอเคไปเราจะพา slime ไปอยู่ด้วยกันนะผม น่ารักน่าชังแฮะโอเคถ้าเกิดมันหิวมันก็อาจจะมีบ่นได้แล้วต้องให้อาหารกันไปหน่อยอึ๊บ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 อ่ะแจกแจงให้ทั่วนะจ๊ะอ่ะเอานี้ไปด้วย นี่เสร็จแล้วมันก็จะปล่อย เศษพวกนี้มาเต็มเลยนะครับผมอึ๊บ อึ๊บซึ่งเวลาเราดูดเศษก็จะดูด slime มันได้ทุกที <laughs> เป็นเรื่องปกตินะผมเพราะว่ามัน ตำแหน่งมันโคตร <laughs> โคตรใกล้กันแหละ โอเค อันไหน <laughs> อะไรคืออะไร รู้สึกว่าตัวนี้ไม่กินไอ โพโก้เปล่าวะเพราะรู้สึกมันจะมีครบนะครับผม รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าอาหารแต่ละอย่างมันจะมีผลกับ ว่าสลามตัวไหนกินไม่กินด้วยนะครับผมคือบางอย่างเช่นไอ โพโก้ถือว่าจะไม่ค่อยกินกันปะ หรือกินแล้ววะ กินแล้วแหละ <laughs> กินนี่หมดแล้วเนี่ย <laughs> โอเคเรียบร้อยเราจะไปออกล่าสลามกันอีกรอบหนึ่งครับผมเราเชื่อว่าข้างนอกยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เรายังไม่จบไม่ได้พบเจอนะครับผม ไปกดชิปวิ่งนะครับผมมาดูกันซิว่าทางข้างหน้าจะมีอะไรรอเราอยู่บ้าง อู้เกิดอย่างนี้เลยโอเคเข้ามาเลยสลามสีชมพูอย่างนั้นแหละสวัสดีครับผม มาอยู่ด้วยกันนะเราเป็นและคุณใจดีนะจ๊ะ ไป เราทำฟาร์มสลามกันดีกว่า สูงมาก สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นก็จะดูดกลางอากาศไม่ได้เฉยเลยโอเคตรงนี้มีต้นไม้นะครับผมก็จะดูดพวกแอปเปิลบอกว่าอ๋อ pogo fruit ได้นะครับผม โอเค โอเคดูดมาให้หมดมาอีกกล่องคนนี้มัน <laughs> ดูดมาจัง แล้วก็เครื่อง <laughs> เขาเรียกว่าที่ดูดเรานี่ก็แบบดูดแรงๆโอเคมีลูกเจี๊ยบด้วยนะครับผมแต่ของมันเต็มแล้วเราใส่แค่4ช่องนะครับผมถ้าสมมติเราดูดของเกิน4ช่องที่4จะมี การติดออกมาแล้วก็ ดูดไม่ได้ <laughs> ขอโทษนะลูกเจี๊ยบเดี๋ยวค่อยมารับใหม่นะโอเคเดี๋ยวเรา ผมว่าผมจะพยายามให้มันคุ้มในรอบเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะหาอะไรที่มัน ซ้ำๆกันเยอะๆนะโอเคสลามนี่แหละเอาให้เต็มที่ ทางนี้ผมว่า โหอะไรเนี่ยโหมีบางอย่างอย่างนั้นด้วย เดี๋ยวไว้ค่อยมาแล้วกันนะ <laughs> แล้วก็ ผมรู้สึกว่าผมค่อยๆเล่นเกมนี้ดีกว่านะเพราะว่ามันละเอียดมันเยอะอยู่นะ อยากให้แบบ ค่อยๆพิจารณาไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ว่าจะไม่เนี่ยนะตัวขาวๆมีตัวขาวด้วยตัวใหม่โอเคเดี๋ยวตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้เรา ดูดมันไปแปะข้างบนใช่ไหมมันกระจายเป็นก้อนเป็นเหมือนของเหลวบางอย่างด้วย น่ารักอ่ะโอ้นี่ลูกเจี๊ยบเต็มเลย โอเคแล้วนี่ slime pink slime เต็มเลยอุ้ย ตัวอะไรอ่ะสวัสดี น่ารักอ่ะโอ้ my ราโจ slime ยักษ์นะครับผมไฮบริดรุ่นใหม่ When slime eat a pot unlike it own keep อุ้ยเดี๋ยว <laughs> ใจเย็นอะใครไม่ unlock the book คืออะไร น่ารักอ่ะดูมันหน้าแมวคือรู้สึกว่าเป็นสลามที่กินอาหารที่ปกติใช่ไหมแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นสภาพนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่อย่างนี้ก็เราก็สามารถที่จะดูดเข้าไปได้นะครับผมถึงเป็นกรณีที่เรามีของไม่มีช่องว่างก็ตามนะเดี๋ยวลองทิ้งของให้ดูนะโอเคอันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บนะครับผมลองดูดใหม่นะอึ๊บเนี่ยเห็นไหมว่ามันดูดไม่เข้าเหมือนกันนะเนื่องจากว่ามันใหญ่เกินไป <laughs> เดี๋ยวขโมยกินสิวะโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ไหนนะเมื่อกี้มันให้ของมาใหม่ด้วย อะไรวะ อันไหนวะ อันไหนวะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตัวโพโก้มันกินอันไหน <laughs> แล้วกลายเป็นว่าเรามีไอ้ก้อนนี้เยอะเกินไปนะเดี๋ยวนะไงดี อ่ะไหนก็ไหนๆนะดูดไม่หมด <laughs> ดูดได้ก็ดูดมา ติดออกมาได้นะคือรู้สึกว่าเราจะดูดของซ้ำไม่ได้นะผมถึงแม้จะมีช่องว่างพอก็ตาม คือตอนนี้รู้สึกว่าที่เมื่อกี้เราเอาโพโก้มามันก็กินไปหมดแล้ว <laughs> เกลี้ยงอ่ะโพโก้ไม่มีเหลือแล้ว เดี๋ยวหาของอื่นกันต้องมีของอื่นสีนี่อะไรเนี่ยไฟ ซ่อมโอเคกำลังปรับปรุงกำลังสร้างอยู่นะครับผม แพทยังไม่เสร็จนะ <laughs> อะไรอย่างนี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีลูกไก่ใช่ไหมลูกไก่ก็ไม่ อยู่ไหนวะโอเคไก่มานี่มางำนี่ก็ดูดตามจ้าง <laughs> โอเคตรงนี้ รู้สึกจะไม่ได้แล้วพวกนี้มันเต็มแล้วนะ <laughs> น่ารักอ่ะ เดี๋ยวนะคือเมื่อกี้รู้สึกว่าตัวไอตัวขาวๆมันผสมรวมร่างกันกับตัวชมพูแน่เลยวะ ชัวร์คือตอนนี้ไม่เหลือแล้ว นะนี่ก็เกิดใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมารับพวกเธอนะ เราต้องไปปล่อยไก่ปล่อยสลามก่อนนะครับผม อึ๊บวิ่งไปลืมวิ่งโอเค ตอนนี้มีแค่ช่องเดียวมันก็เลยอาจจะต้องอัดกันหน่อยนะพวกเธอ อัดกันหน่อยนะ แล้วก็เผื่อฮิวนะของก็น้อยๆ แครอทฟิว เอาไก่ไม่ได้เอาไก่ไม่ได้อ่ะไป คงแย่งกันกินหน้าดูเลยนะ กี้แครอทไปไหนวะ โอเคอยู่นี่ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งเลย โอเคงำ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 ยัมมี่น่ารักว่ะ เกมนี้โคตรน่ารักเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวปล่อยเศษกันนะครับผม โอเคปั๊มตังค์สักครู่นะครับผมแล้วเดี๋ยวขอไปซื้อที่ใส่ช่องเพิ่มกันดีกว่ารู้สึกว่ามันจะคุ้มกว่านะ มันคุ้มที่สุดแล้วในบรรดาของที่มีโอเคไอ้ tank booster เนี่ยโฮ30 unit นะครับผมไปซื้อเลยตอนนี้เราจะเก็บของได้มากขึ้นน่าจะมากขึ้นแล้วนะครับผมโอเคตอนนี้อุ้ย บอลพิษ ตอนนี้พิษเราอยู่เยอะมาก เยอะเกินอัตราที่ควรจะเป็น นะเดี๋ยวจะดูดเฉพาะเศษนั้นก็ไม่ได้เดี๋ยวมันเยอะเกิน ดูดไม่หมดแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยอุ้ยเดี๋ยว มีหมดข้างนอกเฉยอย่าสิพวกเธอ เข้ามา อยู่ในนี้ไว้ปลอดภัยครับผม คือได้ผมได้ข่าวว่ามันมีบางอย่างอาจจะมาทำร้ายตัวละครเราก็เป็นได้ก็เลยต้อง เอาไปกันไว้ในนี้ครับผมแล้วก็เป็นการกันไม่ให้มันหนีไปในตัวด้วย แล้วกันไว้นะพวกเธอโอเค ไป ขายของต่อ เกมนี้น่ารักอ่ะ ผมก็จะพยายาม ถ้าเกิดว่าทุกคนดูชอบผมก็จะพยายามมา cast บ่อยๆกันนะครับผม คือผมส่วนตัวผมชอบมากเลย มันสดใสน่ารักฟุ้งฟริ้งนึกถึงเกมCat Go Fishing อะไรเงี้ยอย่าไปนึกถึงกับเกมนั้น เกมนั้นโหดร้ายไปหน่อย เกมนี้แบบไม่มีพิษมีภัยอะไรเท่าไหร่ครับผม อ่ะ ก็ดูต่อไป โอเค มันก็จะเกิดใหม่เรื่อยๆครับผมพวกเนี้ย เกิดมาเรื่อยๆ แล้วก็อุ้ย what the ฮะ คับเบอรี่เหรอ โอ้อาหารใหม่ น่าจะเป็นอาหารที่น่าจะดีด้วยนะครับผม ดูเทพอะดูเทพ โอเค ดู อย่างนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปที่เดิมนะครับผม จุดๆแถวแถวนี้ข้างล่างนี้ ตัวนี้มันดูดไม่ได้อะเราจะพาไปยังไงดี ดูดไปเลยได้ปะ อยากได้เขาอยากได้กลับบ้านอ่ะไปกลับบ้านกัน โอเค วิ่งกลับบ้านนะครับผม ไปภาพนี้แหละ เห็นหน้าใกล้ๆนั้นน่ารักมากเลยอ่ะ ไอ้วิ่งเหนื่อยวิ่งแล้ว วิ่งไม่ได้แล้ว คือถ้าเกิดเรามาให้ตอนนี้มันจะกินกันเองปะเนี่ย ไม่กินนะ โอเค อยู่ได้นะครับผม อยู่ได้นะ อยู่ได้นะ อยู่ได้จริงปะเนี่ย กินไปกินไปกินไป โอเค เอามาเป็นอีกก้อนหนึ่งมันก็เป็นก้อนไซส์เดียวกันปะไซส์เดียวกันแต่เป็นแมวอะไร active active คืออะไรวะ เดี๋ยวนะ สมมติเรากด E อันนี้มีปะ อ๋อ เป็นการสร้าง โอเค ก็จะเป็นการสร้างพื้นที่ว่างไม่ได้จะสร้างพื้นที่ใหม่ได้นะครับผม ก็จะมีเป็นแบบ แต่ละพื้นที่ใช่ไหมโอ้ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ทำให้ slime มีความสุขได้ โอเค สวนจะเป็นพื้นที่ที่Nothing beat the taste of food grow สวน อ๋อ ปลูกพืชได้ โอ้ อันนี้ไว้สำหรับเก็บไก่ เลี้ยงไก่ โอเค ผมก็เอาไก่ไปให้กินหมดเลย อันนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับเก็บของ โอเค ผมว่าเรามีของที่ยังไม่อยากจะผสมอะไรอย่างนี้ใช่ปะ อันนี้ เผา <laughs> เตาเผา โอเค แล้วก็บ่อน้ำ water you going to แล้วเราควรจะทำสวนกันปะเพราะจะได้มีอาหารกินอะไรอย่างนี้ โอเค โอเค shoot a fruit โอ้ เอาผักไปเพื่อที่จะทำให้มันเติบโตได้ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีอะไรอย่างงี้ด้วย คือตอนที่ดู cast เกมคนหนึ่งเขาเล่นน่ะ ครั้งแรกๆเลยอ่ะ ที่ดูว่าเกมนี้มีอะไรอ่ะ ไม่รู้ไง เขาไม่ได้เล่นตรงจุดนี้ <laughs> ผมก็ดูแค่ part แรก part เดียวอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารกันก่อนนะครับผม ไปทำการเพาะปลูก กันก่อนนะ อ่ะ คือตอนนี้ตรงโซนนี้มันเยอะไปแล้วแหละ <laughs> เราไปหาอะไรอย่างอื่นดีกว่านะผม โอเค ต้องไปหาชุดเวจจี้ เดี๋ยวไปหาพืชผักนะครับผม ได้ข่าวเราดูดไปให้มันกินหมดแล้ว เราควรจะปั๊มตรงนี้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยพวกนี้ไปก่อนนะ โอเค เช่นพวกโปโก้อะไรเงี้ย ดูดมา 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 ต้องดูดไปไว้ดวงดาว <laughs> เห็นดาวแต่ไกล คือมันเป็นจุด mark ว่าเราควรทำไงต่อใช่ไหม สอนมาแต่ไกลเชียวเดี๋ยวนะ หาของ อุ้ย อู้อะไรเนี่ย โอ้พอโฟส slime ตัวใหม่แฮะ โอเคถ้าเกิดเวลาเปลี่ยนไปก็จะมีของใหม่นะครับตอนนี้เวลากลางคืนอย่างเงี้ยก็จะมีตัวใหม่เกิดขึ้นมา เจ๋ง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 โอเคเก็บตังค์ก่อนนะผมตอนนี้ ตังค์คือสำคัญที่สุดแล้วเพราะว่าเอาไปอัปเกรดของได้เยอะแยะมากมายนะครับผมไป อึ๊บ อึ๊บโอเคอึ๊บ โอเค อย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้ผมดูดของไอ้ pink pot ได้เกินที่10ช่องแล้วนะครับผมเพราะว่าเราอัปเกรดสล็อตเป็น30ช่องแล้วนะพอมีตัวใหม่มาก็ต้องรีบเก็บรีบดูดกันนะครับผมเช่นตัวที่มากลางคืนอะไรอย่างนี้ก็ต้องรีบดูดไว้เดี๋ยวตอนกลางวันไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ลองเดินไปไกลๆดูนะครับผมตอนนี้ต้องการหาพืชอ่ะเพราะว่าเราต้องการที่จะปลูกพืชอะไรเนี่ย โอ้ตัวใหม่สวัสดีตัวใหม่น่ารักอ่ะ วิวแอะ พากลับบ้านได้ไหมเนี่ยโอ้เดี๋ยวมันตีได้ด้วยโอเคมันมีหนามผมบางตัวจะมีหนามอะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องอุ้ยมีกิ้งด้วยเหรอใจเย็นจ้ะ อาจต้องไฟกับมันนิดนึงแต่เรามาเพื่อที่จะเอาดูดพวกนี้ก่อนเศษพวกนี้เป็นการปั๊มตังค์ที่ดี โอเค free ranging อู้เดี๋ยวขอโทษเราขอโทษ เราไม่ตั้งใจทำร้ายลูกเธอนะ คือมันเป็นไข่หรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจว่ะน่าจะเป็นไข่ปะคือมันกินแล้วมันออกไข่อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็นการดูดไข่มันมาเพื่อที่จะมาขาย โหดร้ายเบาๆนะผมแต่ว่าเพื่อความอยู่รอดอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวนะไม่มีผักผลไม้เลยเหรอวะ ไก่ไม่มีที่ไก่แล้วอะ เดี๋ยวไว้ก่อนฟาร์มไก่ไม่ได้ทำครับผมเพราะฉะนั้นเราจะข้ามตรงนี้ไปก่อนนะนี่โอเคนี่แหละโพโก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  อย่างนั้นแหละโอเคดีมากเลยนะมีของอื่นปะมีแต่โพโกใช่ไหม โอเคจะได้แบบดูได้ยังไม่ลังเลครับผมไก่ไม่มีที่พอแล้ว ไว้ก่อนนะ โอเคนี่ อ๋อมีน้ำด้วยโอเคน้ำก็เป็นเหมือนเป็นของที่เราดูดได้นะครับผมแต่พอดีตอนนี้ช่องเราเต็มแล้วเดี๋ยวจะมาดูดทีหลังนะครับผม โอเคตรงไหนมีอะไรไหมข้างบนนี้เหมือนจะมีอะไร ขึ้นได้ปะเนี่ยขึ้นได้ปะ รู้สึกต้องใช้ jetpack ขึ้นไปนะครับผมตรงนี้ขึ้นไม่ได้มันตัวก็ น่ารักว่ะ อุ้มกลับบ้านเลยท่านไหนกลับบ้านวะ อุ้มกลับบ้านนะเดี๋ยวไป สว่างเลยตอนนี้โอ้โหโลกสว่าง เดี๋ยวขวางทางแล้วนะพวกเธอโอเคเราจะพาตัวนี้กลับบ้านกันแล้วนะผมเราชอบอะแบบเป็น slime ผสมกับตัวหิ่งห้อย น่าจะผสมกับตัวไอ้ฟอสซอสักอย่างที่ผม ได้มานะผมโอเคจุดดาวๆก็เป็นจุดเหมือนกับ mark ว่าบ้านไหนได้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องแบบมั่วทางเอง <laughs> บางทีไปไกลแล้วเราจำทางไม่ได้ขอบคุณที่มีดาวให้ <laughs> ยิ่งมี slime เกาะหน้านี่มองทางยากมากโอเค ไป เราจะวางเธอไว้ตรงนี้ <laughs> โคตรรกเลย เดี๋ยว เข้าไป slime จ๋าเพิ่งหนีไปไหนอัดด้วยกันมาโอเคกันแล้ว โคตรรกอ่ะในจุดนี้โคตรรก โอเค แล้วก็เอา pogo fruit มาครับผมแล้วก็ยิง มันก็จะมีเวลาขึ้นมาว่าต้องเติบโตกี่วันกี่นาทีอะไรอย่างนี้ก็คืออันนี้ก็คือตามเวลา นับจากทางซ้ายครับผมจะเห็นว่าเวลามี day ขึ้นมานะผมก็คือประมาณ3วันนะเราจะไม่สามารถที่จะ ก็คือทำได้แค่ทีละต้นนะครับผมไม่สามารถที่จะทำได้หลายต้นพร้อมกันเพราะฉะนั้น <laughs> เดี๋ยวมันเริ่มจะ เยอะเกินไปป่ะ อาหารจะอาหาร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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ รู้สึกว่ามันจะพยายามออกกันออกเนี่ย ชัดเลย ใจเย็นใจเย็นเริ่มก่อกบฏกันแล้ว ที่เริ่มไม่มีไม่พอแล้ว เดี๋ยวมาโอเคมันที่มันเต็มก็ทีเอานี่ไป อึบ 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 ดูดมาดูดมานี่ดูดมาดูดมา ไม่ใช่เธอจ้ะเราต้องการดูดไอเศษอันนั้นน่ะไปไหนวะเดี๋ยว นี่ก็เด้งจังโอ้สัตว์คือตัวใหญ่มากจนมันเด้งออกมาเองได้ เดี๋ยวพวกเธอคือพวกเธอเติบโตกันไวๆนะเนี่ย เราก็ เดี๋ยวเราจะดูดไอเศษอันนี้ ดูดไม่ได้เลยมันกินไปต่อเลยไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวอ๋อมันเราเต็มแล้วขอโทษทีลืมไปว่า pink pot เราเต็มเดี๋ยวนะขอขายกันนะครับผม ป่าเราจะมาขายก้อนสีชมพูนี้นะ โอเค เดี๋ยวนะก้อนล็อกพลอตคืออันทางขวาก้อนชมพูใช่ไหมก็ราคา18นะครับผม อ่ะ นี่รวยกว่า เยี่ยม โอเค แล้วก็โอเคได้ดูพวกนี้ได้แล้วก็ลืมไปว่าเรา มี pink pot เต็มแล้ว ก็ขอโทษ โอเคพวกเธอ คืออึดอัดกันใช่ไหมอึดอัดกันมากเลย โอเคเราปล่อยมันตัวมันเดินเล่นมันก็ได้นะคือมันตัวพยายามออกสุดๆเลย แบบไม่อยู่แล้วหนูไม่อยู่แล้วหนูอึดอัดที่นี่เหลือเกิน ขอโทษทีเราไม่มีตังค์ในการทำฟาร์มเพิ่มอ่ะขอเวลาสักครู่ มันแพง โอ้โหดูมันทำพยายามออกเหลือเกิน เด้งไปเด้งมา ให้เต็มที่จ้ะเดี๋ยวเรา ไปบ้างก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมถึงมีตอนนี้ก็กันไม่ได้ กันไม่ค่อยได้มันก็พยายามออกอยู่ดีเลย ยิ่งมีตัว slime เยอะยิ่งออกเยอะด้วย ปล่อยไปบ้างกันนะโอเคเอาตัวนี้ไปใส่บ้าง ได้สว่างสบายครับผมพื้นที่ก็จะสว่างขึ้น น่ารักอ่ะโอเค บางนี้ก็ไปบ้าง <laughs> เยอะไปละ slime ตัว original ผมจะไม่เก็บนะครับผมมันจะกินที่กันไปละ รู้สึกว่ายิ่งเราเอามาขายมากๆมันยิ่งราคาตกเนี่ยใช่ปะ หรือว่าตามเวลาวะ อันนี้คืออะไร e pot market โอเคขาย pot overgrown มีอะไรนู่นนี่นั่นคร่าวๆครับผม คือเกมนี้เราต้องนอนบ้างโอเคอันนี้มีสารานุกรมของ slime นะครับผมว่า slime แต่ละตัวต้องชอบอะไรบ้าง กินผลไม้ชอบคิวเบอรี่อะไรอย่างงี้อันนี้ก็ชอบผักเวจจี้เนื้ออะไรอย่างเงี้ยโอเคเป็นข้อมูลคร่าวๆครับผม ก็คือเราดูตัวไหนมาได้แล้วก็จะได้ข้อมูลขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม resource ก็พวกของในเกมผลไม้ในเกมว่าเป็นชนิดอะไรเป็นผักเป็นผลไม้อะไรเงี้ยผมรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงไก่เป็นเนื้ออ่ะฮะ มีไก่ future meat อนาคตเป็นเนื้อได้อะไรอย่างงี้ ขออธิบายที่ช่าง นับถือเลย โอเคตามนี้นะครับผมคร่าวๆนะอันนี้ก็เป็นการเอาชีวิตรอดในคืนที่2ก็คืนแรกจะตายตั้งแต่แรกเลย ก็ไว้เข้าไปต่อคืนถัดไปกันใหม่ครับไป part หน้ากันนะครับผมโอเคสำหรับเกม Slime Rancher จบแค่นี้นะครับสำหรับ part นี้โอเค see you next time นะครับไปละบ๊ายบาย ลาก่อนนะพวกนายเดี๋ยวกลับมาใหม่นะจ๊ะ
Bum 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 bum.